สวัสดีครับ วันนี้พา มาขัดไฟหน้าเนาะ ไฟหน้า วีออสนะ จะเหลืองๆหน่อย เดี๋ยวจะพามาขัดครับ ดูที่มันจะใสขึ้นไหม ประมาณนี้ก่อนขัด เดี๋ยวมาขัดกันเลยครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์พันนะครับ กระดาษทรายเบอร์พัน ใช้น้ำผสมน้ำแฟบนะครับลูบลงไป ขัดได้เลยครับ นะเห็นคราบเหลืองๆออก ขัดได้เลยครับคราบเหลืองๆขัดถูไปถูมา ถูมันจะใสขึ้นไหม ดูครับเป็นโคลนเลย อยากให้ดีเบอร์พันห้าก็ได้นะครับ แต่ละเอียดละเอียดหน่อย ได้ใสๆ ขัดไปเลยครับเรื่อยๆจนกว่าคราบเหลืองจะหมดนะให้เป็นคราบ ขาวๆออกแทนนะ อยากให้ดีเอาเทปมาปิดนี่นะครับกันรอยกันโดนสี อันนี้ผมขี้เกียจปิดเอาแบบนี้เลย ลูกทุ่งหน่อย ขัดขัดขัดเข้าไป นี่ จะเห็นได้ว่าคราบมันเริ่มขาวๆแล้วนะคราบเหลืองไม่มีแล้วนะ ขัดไปสักหน่อยครับ ขัดไปเรื่อยๆครับ เอาแค่นี้พอ ผ้าชุบน้ำเช็ดออก อันนี้ครับขัดเสร็จแล้วก็จะมัวๆนะ เดี๋ยวเรามาขัดอีกรอบด้วยน้ำยาด้วยยาขัด เดี๋ยวรอให้แห้งครับ พอขัดเสร็จแล้วนะครับมันจะได้ลายๆแบบนี้ พอขัดเสร็จแล้วจะลายๆเราใช้ โซล่านะครับเบอร์หยาบขัดก่อนนะ รอบแรกแล้วก็ ใช้เป็นกาหน้านะครับขัดละเอียดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาขัดกันเลยครับ ผมใช้เป็นเครื่องขัดนะแบบนี้ ป้ายน้ำยาลงไป ป้ายลงไปครับ เดี๋ยวเรามาดูเกิดความแตกต่างยังไง ให้ลองชมกันครับ ปั่นกันเลยครับ เขาจะใส่ประมาณนี้นะ ขัดอีกรอบครับ สักสองรอบ ค่อยใช้ละเอียด ขัดอีกรอบหนึ่งครับ ก็จะใสประมาณนี้ มาใช้กาหน้าขัดต่อ ปกติมันจะเป็นครีมนะครับ นี่ผมซื้อมานานแล้ว เป็นน้ำหมดแล้ว เดี๋ยวขัดดูที่มัน จะได้ขนาดไหนครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใสอยู่นะครับ เดี๋ยวพาชม ใสไหมครับ ก็ใสอยู่นะ เดี๋ยวมาดูข้างที่ยังไม่ได้ขัด นี่ครับ ออกเหลืองๆนะ ข้างที่ขัดนะครับ ไหมข้างนี้ เหลืองๆข้างนี้ใส เดี๋ยวมาขัดอีกข้าง เอาเลยนะครับ ขัดเลย ไหมคราบเหลืองๆออก ขัดจนกว่าจะมีคราบขาวๆนะ ยาวๆเลย ต้องใส่แฟบนะครับ ไม่งั้นไม่ลื่น เวลาเราขัดมันจะถูไม่ค่อยไปนะครับ ต้องใส่แฟบให้มันลื่นๆหน่อย แฟบหรือซันไลต์ หรือน้ำยาสระผมนะฮะ ขัดไปเรื่อยๆครับ ใครไม่มีเครื่องขัดก็ใช้ผ้าก็ได้นะครับ ผ้าชุบ ยาขัด มาถูถูถูครับ แต่ต้อง ถูนานหน่อย แต่ถ้ามีเครื่องก็จะแป๊บเดียว ถูไปเรื่อยๆครับ ขัดแล้วก็เช็ดคราบออกครับ รอแห้งแล้วก็ขัดน้ำยาอีกที ผมใช้เป็นไดร์ร้อนเป่านะครับ เพื่อให้ มันแห้งเร็วๆ จะได้ขัด พอขัดแล้วก็จะลายๆนวลๆแบบนี้นะ ขัดเลยครับ ทายาลงไป ทาลงไป ขัดอีกรอบครับ ทายาลงไป ใสขึ้นไหมครับ ก็ประมาณนี้แหละ มันเก่าแล้วครับ พอใช้ได้นะ มาขัดละเอียดอีกรอบ ขัดเสร็จก็ประมาณนี้ครับ พาดูสองข้าง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดีกว่าเดิมอยู่นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม